ท่านผู้ชมครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับทางรายการเนชั่นทันข่าวเที่ยงเราจะมีช่วงพิเศษนะครับเกาะติดศึกเลือกตั้งนายกอบจจะไปพูดคุยกับผู้สมัครเลยนะฮะจาก
ค่ะ
ยี่สิบหก จังหวัดทั่วประเทศวันนี้เราจะเริ่มกันที่จังหวัดมหาสารคามนะครับไปติดตามในช่วงพิเศษเลือกตั้งอบจ หกสาม คืนอำนาจท้องถิ่นพลิกฟื้นประเทศกับคุณสุภวรรณและคุณสรารัตน์ครับ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดยคอลลิจิคอลลาเจนจากอมาโดชงแล้วใสไม่มีสี ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะคะ ซื่อสัตย์เพื่อชาติ
คุณผู้ชมคะเนชั่นทีวีนะคะชวนคุณผู้ชมเกาะติดศึกเลือกตั้งอบจคืนอำนาจท้องถิ่นค่ะอีกหนึ่งศึกการเลือกตั้งครั้งสำคัญที่จะมีขึ้นในประเทศไทยนะคะ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะช่วงนี้อยู่กับเราสองคนนะคะดิฉันสุภวรรณโตค่ะ
ค่ะ และดิฉันสรารัตน์รัตนสุวรรณค่ะวันนี้จังหวัดแรกที่เราจะมาเริ่มดีเบตให้คุณผู้ชมได้ดูวิสัยทัศน์ของผู้สมัครนายกอบจในแต่ละหมายเลขเนี่ยนะคะเริ่มกันที่จังหวัดมหาสารคามก่อน
ค่ะ
มหาสารคามเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก จังหวัดนะคะที่เราคัดเลือกมาแล้วว่ามีศึกช้างชนช้างผู้สมัครแต่ละเบอร์แต่ละหมายเลขเนี่ยนะคะต้องบอกว่าคู่คี่สูสีกันมากและในช่วงที่ผ่านมาลงพื้นที่หาเสียงกันตลอดก่อนที่จะมีการจัดการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้วันนี้เราอยู่กับผู้สมัครครบทั้ง สี่ หมายเลขเลยค่ะ
ใช่ค่ะเราจะมีการดีเบตกันนะคะให้เห็นถึงมุมมองให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของผู้สมัครในแต่ละหมายเลขนะคะแน่นอนค่ะเราจะคุยกันผ่านทางระบบซูมนะคะ
ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมตามติดกับเราละค่ะเพราะว่ามหาสารคามนั้นเป็นอีกหนึ่งจังหวัดสำคัญในภาคอีสานนะคะเป็นสะดืออีสานก็ว่าได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับผู้สมัครสี่เบอร์นะคะครบถ้วนค่ะสวัสดีกันก่อนเลยนะคะสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะขออนุญาตแนะนำผู้สมัครในแต่ละท่านนะคะเริ่มต้นจากท่านแรกเลยค่ะเบอร์หนึ่งนะคะคุณทองหล่อผลโคตรค่ะ สวัสดีคุณทองหล่อค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมผมทองหล่อพลโคตรครับ
ค่ะ ค่ะตามติดที่เบอร์สองนะคะคุณคมคายอุดรพิมพ์ค่ะสวัสดีคุณคมคายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคมคายอุดรพิมพ์ค่ะ เบอร์สองค่ะ
ค่ะ ตามกันด้วยเบอร์สามนะคะคุณชยพลโบราณมูลค่ะสวัสดีคุณชยพลค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชยพลโบราณมูลเบอร์สามครับ
ค่ะ ค่ะและเบอร์สี่นะคะดรศรีเมืองเจริญสิริค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมศรีเมืองเจริญสิริเบอร์สี่ครับ
ค่ะเราไปที่กติกากันก่อนนะคะเพื่อจะให้คุณผู้ชมนั้นได้ตามติดกันนะคะกติกาของเราจะมีสี่รอบคำถามด้วยกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีสี่รอบนะคะในรอบแรกเนี่ยจะเป็นรอบของการให้พูดถึงตัวเองนะคะคำถามก็คือทำไมประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามถึงจะต้องเลือกท่านเป็นนายกอบจมหาสารคามในรอบแรกเราจะมีเวลาให้คนละสองนาทีนะคะหลังจากจบรอบแรกแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะไล่กันไปตั้งแต่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่พอทุกท่านตอบคำถามในรอบแรกแล้วจะเข้าสู่รอบที่สองรอบที่สองเราจะมีคำถามลงลึกลงไปในรายละเอียดของจังหวัดท่านในแต่ละประเด็นนะคะโดยจะมีทั้งหมดสี่คำถามให้ท่านตอบคำถามสี่คำถามภายในระยะเวลาสองนาทีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะจะมีรอบที่สามรอบที่สี่แต่เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันอีกทีนึงไปเริ่มกันที่รอบแรกกันก่อน
ที่ฟังนี้ไหม
ใช่ค่ะเราจะออกอากาศคู่ขนานกันนะคะในโทรทัศน์นะคะในช่องทีวีและทางออนไลน์ควบคู่กันนะคะขออนุญาตเริ่ม
ค่ะ
เปิดให้เขาฟังผมไม่ได้ยิน
ต้นรอบแรก ที่หมายเลขหนึ่งนะคะคุณทองหล่อนะคะคุณทองหล่อคะเหตุใดที่ประชาชนชาวมหาสารคามถึงต้องเลือกคุณทองหล่อคะเชิญนะคะจากเวลาสองนาทีค่ะ
ครับ เอ่อคือคือคนที่จะไปเป็นนายกอบจเนี่ยนะครับผมว่ามันต้องมีความพร้อมในหลายเรื่องนะครับเรื่องสุขภาพร่างกายก็ดีสภาพจิตใจก็ดีประสบการณ์ก็เป็นเรื่องสำคัญ ผู้ผมเนี่ยผมถือว่าผมเป็นต้นทุนของผมที่ดีที่สุดประการหนึ่งคือผมเป็นลูกชาวนานะครับ ประการที่สองเนี่ยประการถัดมาเนี่ยผมได้มีโอกาสได้ทำงานในระบบซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจผมเป็นผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรตั้งแต่อายุผมยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปี แล้วผมจบปริญญาตรีผมจบรัฐศาสตร์ด้านการปกครองและได้เกียรตินิยม
ค่ะ
แล้วก็ผมจบรัฐประศาสนศาสตร์จากนิด้าปริญญาโท
ค่ะ
นอกจากนั้นผมก็ยังได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก่อนที่จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ผมเป็นปลัดอำเภอนั้นการเป็นปลัดอำเภอเนี่ยก็ย่อมที่จะรู้เข้าใจโครงสร้างของระบบราชการรวมทั้งระบบการอยู่ร่วมกันของสังคมต่างๆนอกจากนั้นครับแล้วก้าวมาเป็นผู้แทนราษฎรนะครับก็อยู่หลายปีก็ถือว่า
ค่ะ
มีประสบการณ์ที่หลากหลาย ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยความเป็นลูกชาวนาด้วยประสบการณ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเนี่ยผมก็เชื่อแน่ว่าถ้าหากว่ามีโอกาสได้มาดูแลงานส่วนท้องถิ่นหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยผมก็เชื่อแน่ว่าจากประสบการณ์ต่างๆจากทางด้านทฤษฎีทางด้านการปฏิบัติ การเป็นนักการเมืองมาอย่างหลากหลายเนี่ยน่าจะนำมาซึ่งประโยชน์
ค่ะ
ต่อการบริหารและเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นครับผมก็คิดว่าในระยะที่ลงหาเสียงในพื้นที่ต่างๆผมหาเสียงมาในสนามอบจเนี่ยผมเดินมาไม่น้อยกว่าไม่น้อยกว่าห้าปีนะครับจากห้าปีเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสได้สัมผัสกับพื้นที่ นะครับทั้งสิบสามอำเภอของจังหวัดมหาสารคามหนึ่งร้อยสามสิบสามตำบล หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ
หมู่บ้าน ซึ่งการลงพื้นที่มากเนี่ยมันทำให้เห็นโครงสร้างในเรื่องซึ่งเป็นประการสำคัญต่อการบริหารจัดการในอบจ
ค่ะ
อืม
ประการที่หนึ่งคือเราเรารู้พื้นที่
ค่ะ
ประการที่สองก็คือเมื่อรู้พื้นที่เนี่ยเราก็จะรู้ปัญหาว่าในพื้นที่เนี่ยมีปัญหาโครงสร้างที่มันเป็นปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนยังไง
ค่ะ
ถนนแหล่งน้ำระบบไฟฟ้าระบบคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ยผมผมค่อนข้างที่จะถือว่าชัดเจน
ค่ะ
ได้ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วผมก็ถือว่าผมได้เข้าใจโครงสร้างของตัวบุคคล นะในระดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นระดับหมู่บ้านในระดับตำบลระดับ
ค่ะ
ค่ะ
อำเภอซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการที่จะบริหารงานในอบจนะอบจ
ค่ะ
เอาละค่ะ
มหาสารคาม
เอาละค่ะคุณทองหล่อ
ซึ่ง
ค่ะ
คะครบถ้วนนะคะสองนาที
ถ้าว่ามีโอกาสก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบพระคุณคุณทองหล่อนะคะสำหรับรอบแรกนะคะ เราต่อกันที่หมายเลขสองนะคะ
ค่ะ
คุณคมคายค่ะคำถามเดียวกันนะคะ เหตุใดพี่น้องชาวมหาสารคามนะคะ ถึงต้องเลือกคุณคมคายค่ะ เชิญคุณคมคายเบอร์สองค่ะ
ก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิฉันเองค่อนข้างจะมั่นใจค่ะด้วยประสบการณ์การทำงานท้องถิ่นค่ะครอบครัวเราอยู่กับงานท้องถิ่นมาตลอดนะคะและเราก็เกิดมาจากครอบครัวการเมืองคุณพ่อก็เป็นนักการเมืองคุณพ่อทางฝ่ายสามีก็เป็นนักการเมืองนะคะเราเดินทางการเมืองมาตลอดชีวิตของเราจนถึงวันนี้นะคะการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่ในสายเลือดค่ะเราเกิดมากับครอบครัวการเมืองทำให้เราได้เห็นปัญหาของพี่น้องประชาชนทำให้เราได้เข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนตั้งแต่เราเป็นเด็กจนโตจนเป็นสาวจนอายุจนป่านนี้ตลอดชีวิตของเราอยู่กับการเมืองมาตลอดค่ะและประการที่สำคัญที่สุดนะคะด้วยนโยบายที่ชัดเจนของเราในสิ่งที่เราทำมาแล้วและที่เรากำลังจะทำต่อไปนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องการบริหารจัดการน้ำไม่ว่าน้ำผิวดินน้ำใต้ดินหรือว่าในเรื่องของการส่งเสริมระบบการแพทย์ฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาและก็โดยเฉพาะในเรื่องของเมืองแห่งความปลอดภัยนะคะเราทำมาแล้วและก็กำลังจะทำต่อไป และเรื่องที่เราทำเด่นที่สุดในเรื่องของการปรับสภาพบ้านผู้พิการผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสโดยทำผ่านเครือข่ายเครือข่ายภาคีเครือข่ายนะคะโดยทำการร่วมกับท้องถิ่นอบต.ต่างๆเนี่ยนะคะเราทำสำเร็จไปแล้วพันกว่าหลังอ่ะนะคะแล้วเราทำมากมายอย่างนี้ด้วยประสบการณ์การทำงานด้วยความรู้ความสามารถและที่สำคัญที่สุดดิฉันไม่เคยทิ้งพี่น้องไปไหนอยู่กับพี่น้องประชาชนตลอดมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะขอบคุณคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
คมคายอุดรพิมพ์นะคะ เป็นอดีตนายกอบจมหาสารคามสองสมัยเดี๋ยวไปเริ่มกันที่หมายเลขสามกันต่อเลยนะคะหมายเลขสามค่ะคุณชยพลโบราณมูลลงสมัครในนามผู้สมัครอิสระนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามก็คือว่าทำไมประชาชนชาวมหาสารคามถึงต้องเลือกคุณชยพลเป็นนายกอบจมหาสารคามคะ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้สิ่งที่ผมเองได้เป็นตัวแทนของกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับผมก็ถือว่าผมเป็นคนรุ่นใหม่ที่อายุ
ค่ะ
สี่สิบแปด ปีที่จะสามารถเชื่อมคนระดับ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็เชื่อมคนระดับ สิบแปด ปีถึง สี่สิบ ปีขึ้นไปผมคิดว่าในเรื่องของความพร้อมก็ต้องยอมรับตรงๆครับว่าตอนนี้ผมยังหาเงินไปจ่ายค่าป้ายที่โฆษณาติดป้ายยังไม่มีเลยแต่น่าจะออกอยู่เร็วๆนี้แต่ในความ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งใจของเราวันนี้คือคือเราเนี่ยกำลังรวบรวมเงินที่จะเอาป้ายออกสู่ประชาชนแล้วก็สิ่งที่ผมได้ทำงานมาตลอดคือผมใจพร้อมแล้วก็ร่างกายพร้อมที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนเพราะว่าในสิ่งที่ผมเองเอ่อ เป็นเด็กก็ถือว่าเป็นเด็กที่ทำไมถึงกล้าสู้กับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสามท่านก็ถือว่าเป็นคนมีตังค์ทั้งนั้นแต่เราคิดว่าวันนี้เราต้องการจะเปลี่ยนเมืองสารคามที่มันอยู่เดิมๆอยู่ซ้ำซากแล้วก็เป็นสิ่งที่คนสารคามที่คนรุ่นใหม่ของเราจะจะมองเห็นมองเห็นในแนวนโยบายของเราที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้เรามองว่าอนาคตที่เราจะทำแล้วก็สี่ปีกับห้านโยบายที่เราจะทำในครั้งนี้เราคิดว่าเราทำได้แล้วก็เราคิดว่า
ค่ะ
เราทำได้ดีกว่าแล้วก็เราพร้อมที่จะทำแล้วก็เราจะพร้อมบูรณาการทั้งคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าเข้ามาบูรณาการเพื่อที่จะสร้างเมืองสารคามต่อไปนี่คือสิ่งที่เป็นแรงดลบันใจดลบันดาลใจให้ผมที่ต้องสมัครลงนายกอบจในครั้งนี้ครับ
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณชยพลค่ะขออนุญาตไปต่อกัน
ค่ะไปต่อกันที่
ครับผม
ที่หมายเลขสี่เลยนะคะ
หมายเลขสี่ค่ะหมายเลขสี่นะคะดรศรีเมืองเจริญสิริค่ะผู้สมัครในนามของพรรคเพื่อไทยค่ะมีเวลาสองนาทีค่ะแนะนำตัวนะคะแล้วก็ทำไมชาวมหาสารคามถึงต้องเลือกท่านเป็นนายกอบจสารคามคะ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมศรีเมืองเจริญสิริผู้สมัครนายกอบจมหาสารคามหมายเลขสี่นะครับ วันนี้ ต้องขอบคุณท่านพิธีกรนะครับที่และท่านผู้ชมที่ สนใจ ให้เกียรติมาสอบถาม การ หาเสียงการ รณรงค์ในการเลือกตั้งนายกอบจที่จังหวัดมหาสารคาม ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง วันนี้ คำถามแรกที่ที่ท่านพิธีกรได้กล่าวมานั้นผมเรียนว่าผมเองนั้น เอ่อ ก็ที่ที่ อยากมาอยากจะบอกกับพี่น้องมหาสารคามมหาสารคามจะต้องสนใจที่จะเลือกผมมาเป็น นายกอบจคนใหม่เนื่องจากว่า ผมมี ประวัติการศึกษาประวัติชีวิตที่ไม่มี ด่างพร้อยในชีวิตนะครับไม่เคยถูกตั้งปปชสอบสวนหรือว่าไม่เคยถูกตั้งกรรมการสอบสวนตั้งแต่รับราชการมาตั้งแต่อายุสิบเก้าปีนะครับผมอยู่
ค่ะ
ราชการตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่ชั้นจักรวาจนถึง อยู่ที่การสื่อสารเป็นชั้นสี่ สี่สิบเอ็ดของการสื่อสารนะครับแล้วก็ลาออกมาสมัครผู้แทน
ค่ะ
แล้วจนได้เป็นสวคนแรกของมหาสารคาม
ค่ะ
ครั้งแรกที่เลือกเลือกมาจากการเลือกตั้งปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามถึงสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับผมเป็นอยู่หกปี ได้รับเลือกเป็นประธานสวภาคอีสานแล้วก็เป็นประธานกรรมาธิการคมนาคม ของวุฒิสภาในสมัยสมัยนั้นนะครับ แล้วปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้เป็นประธานกรรมาธิการงบประมาณแผ่นดินของ สภาซึ่งตอนนั้นนะครับมี งบถึงหนึ่งล้านล้านบาทเป็นเป็นงบครั้งแรกปฏิบัติหน้าที่ด้วย ความ อุตสาหะแล้วก็ประสบความสำเร็จในในชีวิตครับ ในด้าน
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวก็ได้เป็นสวสองสองสมัยนะครับ แล้วก็ได้เป็นสสหนึ่งสมัยพรรคพลังประชาชน
ค่ะ
แล้วเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาคิดว่าประสบการณ์ที่มีอยู่นะครับเพียงพอที่จะมารับใช้พี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะเอาละค่ะดรศรีเมืองขอบพระคุณ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
เพราะว่าหลังจาก
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ ปฏิวัติแล้วนะครับผมก็ ไปทำสวนนะครับไปทำสวนในในสวนที่มหาสารคามอยู่กับพี่น้องประชาชนมาตลอด
ค่ะ
แล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำสวน ก็เลยรู้ว่าการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนไม่ว่าแหล่งน้ำไม่ว่า ผลผลิตผลผลิตอะไรต่างๆนะครับทำไมพี่น้องที่จะเป็นเกษตรกรผู้มีฐานะดีได้นะครับ อันนี้ผมมีวิธีการที่อยากมานำ
ค่ะ
ค่ะ
เสนอในฐานะนายกอบจเพื่อ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เข้าถึงพี่น้องประชาชนทุก ทุก ทุกฝ่ายทุกหมู่เหล่าทุก
ค่ะ
เอาละค่ะ
ครอบครัวทุก ที่ยังครอบครัวทุกวันนี้ที่เศรษฐกิจยังไม่ดีนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะดรศรีเมืองในรอบแรกนะคะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเอาไว้ในช่วงแรกเท่านี้ก่อนนะคะใช่ค่ะ
เอาละค่ะเราได้เห็นมุมมองนะคะของทั้งสี่ท่านในรอบแรกไปแล้วนะคะขออนุญาตเดินหน้าต่อไปเลยค่ะไปที่รอบที่สองกันนะคะจะมีคำถามทั้งหมดสี่คำถามในรอบที่สองนี้และก็ให้ตอบเหมือนเดิมนะคะในเวลาสองนาทีค่ะคำถามรอบที่สองนี้นะคะถามถึงเรื่องการมีรายได้ของประชาชนในพื้นที่ทำอย่างไรให้ประชาชนในมหาสารคามเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอยู่ดีกินดีนะคะมีนโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องไว้อย่างไรบ้างนะคะขออนุญาตไปเริ่มต้นนะคะสลับหมายเลขค่ะไปที่หมายเลขสามกันก่อนเลยนะคะคุณชยพลค่ะหมายเลขสามเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม เรื่อง การสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนครับผมขออนุญาตเรียนว่าพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่ราบลุ่มแล้วก็ก็ต้องเป็นส่วนใหญ่ของของจังหวัดมหาสารคามว่าเรามีพื้นที่ในการทำ นานาปีนะครับพื้นที่ไม่ไม่น่าจะน้อยกว่า สองจุดหนึ่ง แสนไร่สิ่งที่อำนาจของอบจเราทำได้คือคือในทำได้ในเรื่องของคณะเบื้องต้นคือการลดต้นทุนให้กับพี่น้องชาวนาในเมื่อถ้าเรารู้ว่าตอนนี้พี่น้องขายข้าวต้นทุนกิโลละแปดบาทนะครับแล้วพี่น้องไปขายข้าวได้กิโลละเก้าบาทยังไงทั้งปีมันก็ต้องขาดทุนแต่สิ่งที่ทางอบจของเราถ้าผมได้เป็นโอกาสได้เป็นนายกอบจจังหวัดมหาสารคามในฐานะ
ค่ะ
ไปจังไหนไปทางนี้แล้วเขาตัด
ตัวแทนคนรุ่นใหม่ในครั้งนี้นะครับ
ไม่ไม่รู้ว่า
เราก็คิดว่าสิ่งที่เราจะทำได้คือพาพี่น้อง
ใจแล้วใช่ไหมคะ
ชาวไร่ชาวนาคือการลดต้นทุนสิ่งสิ่งที่
โอเค กระชับ
ค่ะ
จะเราจะดำเนินการคือกองทุน
น้อย
พยุงราคาข้าวหนึ่งตำบลหนึ่งกองทุน
ผมเรา เรื่องเลย ยังยังยัง
นะครับซึ่งเราจะ
ตอนนี้ธุรกิจใหม่เรา
เราจะ เราจะพยายามเอาช่วง
คุย ไม่เป็นไร
ตั้งแต่เริ่มต้นในการทำนาแล้วก็จนเก็บเกี่ยวข้าว
ทำอย่างไร ทำอย่างไรที่จะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีรายได้
ทุกกองทุนนี้จะลงไปสู่ตำบลทุกตำบลเพื่อที่จะเป็น
ค่ะ
ค่าลดค่าใช้จ่ายต้นทุนให้กับ
เน้นให้กับ
เอ่อต้องทำ
พี่น้องชาวนาไม่ว่าจะเป็นค่าไถ
ที่ที่มีอยู่เดิมเนี่ย
ค่าปุ๋ยนะครับแล้วก็เป็นค่า
แสดงว่าที่ไม่ไม่รวยคือที่นี่
ค่าหว่านค่าเก็บเกี่ยวตลอดจนค่าต่างๆที่พี่น้องจะได้บุจะได้ทำช่วยกันกับอบจที่เราจะเข้าไป
ไม่ไม่ ไม่ถูกทางแก้เลยคือเพิ่ม
ขยันผิด
ร่วมสมมติว่าไร่ละห้าร้อย
ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย
ทางอบจก็จะมีกองทุนช่วย ค่าไถนาอาจจะไร่ละ
สิบปีก็ไม่รวย
ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย
สามร้อยสองร้อยก็เป็นการช่วยลดต้นทุน
ทำนา ปีก็ไม่รวย
อ่า
ให้กับพี่น้องประชาชนในลักษณะเบื้องต้นแต่ระยะยาวในเรื่องของการช่วยแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนในระยะยาวคือ
ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย ต้อง ขยันถูกที่ปีเดียวก็รวยแล้ว
ค่ะ
ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยขยันถูกที่บางคนปีเดียวก็รวยแล้ว
การยังไงก็ต้อง ยอมรับว่าลดต้นทุน การจะลดต้นทุนให้กับพี่น้องชาวไร่ชาวนาที่จะสร้างระบบเศรษฐกิจฐานรากให้กับคนชาวไร่ชาวนาครั้งนี้
แค่นี้ เราก็ขยัน เริ่มต้น
ค่ะ
เราต้องรณรงค์ในเรื่องของการทำ พูดง่ายๆคือผมจะมีแนวคิดที่จะทำให้ชาวนาเป็นเจ้าของเป็นเถ้าแก่
เสียสละให้หน่อย
อืม
ที่เกี่ยวกับเจ้าของโรงงานเพราะทุกอย่างสิ่งที่เราจะดำเนิน
เสียสละผมแบบ ดาวเขาดาว มองเห็น
เอาโทรศัพท์ที่
การขับเคลื่อนในต่อไปในสี่ปีข้างหน้า
ไม่ต้องมีคนข้างโทรเข้า
ถ้าพี่น้องประชาชนให้โอกาสเราเราจะได้นำเทคโนโลยีเข้าไปหลายๆอย่างเข้าไปในพื้นที่ทุ่งนาทุ่งสวนของท่าน
ค่ะ ค่ะ
บางทียกตัวอย่างเช่นบางทีเราอาจจะใช้โดรน โดรนในการหว่านปุ๋ยเพื่อในการลดต้นทุนในการทำวันหนึ่งพื้นที่หนึ่งเราอาจจะใช้โดยการขับรถไถโดยไร้คนขับโดยใช้ระบบเทคโนโลยีโดยใช้มือถือนี่แหละในการสั่งการควบคุมบางอย่างเราจะใช้เทคโนโลยีในการ
ค่ะ
รู้ว่าผักพืชของท่านจะใช้ระบบอะไรขาดน้ำขาดดินแล้ว คุณภาพของดินท่านจะต้องการอะไรเราจะใช้เทคโนโลยีในการใช้ระบบไฟไฟมือถือนี้เข้าไปบริหารจัดการจะเป็นลักษณะในพื้นที่ว่าคือเจ้าของโรงงานแล้วก็ในพื้นที่ที่จังหวัดสารคามมีรอยต่ออยู่ว่าอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยที่เป็นพื้นที่ที่ประชาชนเราเรียกเราเรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้แต่
ค่ะ ค่ะ
พี่สมพร
คราวนี้พื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดมหาสารคาม
พี่สมพร
เราจะมาให้จังหวัดพื้นที่จังหวัดมหาสารคามมหาสารคามเป็นทุ่งกุลาร้องไห้เราจะให้พื้นที่ที่เป็นทุ่งกุลาร้องไห้เป็นทุ่งกุลาร่ำรวยของคนจังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ
อย่างที่เราตั้งใจไว้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
คุณชยพลค่ะ ขออนุญาตไปต่อนะคะ
ค่ะไปต่อกันที่หมายเลขสี่เลยนะคะหมายเลขสี่ค่ะดรศรีเมืองเจริญสิรินะคะกับคำถามเดียวกันค่ะมีนโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของชาวจังหวัดมหาสารคามอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับผม ผมต้องเรียนว่า ในการ ที่จะให้พี่น้องมีฐานะดีขึ้นนะครับของชาวมหาสารคามนั้น ตอนนี้เท่าที่ดูผมมาลองเป็นเกษตรกรดู ตั้งแต่ปฏิวัตินะครับผมเข้าไปทำสวน เป็นเวลาหกปีกว่าเจ็ดปีแล้วปรากฏว่า ผมรู้แล้วว่าทำไมถึงเกษตรกรถึงจะมีฐานะดีขยันผิดที่ สิบปีก็ไม่รวยครับแต่ว่าถ้าขยันถูกที่ ทำสามปีก็รวยได้นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องยัง ไปปลูกพืชที่มันมีราคาถูกเช่นอ้อยกิโลละสามสลึงนะฮะตันละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
แต่แทนที่จะไปปลูกอย่างอื่นที่มีราคาสูงคือ ผมก็เลยหันไปปลูกพืชที่มีราคาแพงนะครับเป็น
อันนั้น
เป็นสินค้าที่ส่งออกได้ปลูกในท้องถิ่นกินไปทั่วโลกได้นะครับตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
เป็นส่งเสริมผมเลยนำอินทผลัมมาปลูกเพราะว่ามหาสารคามร้อนนะครับอันดับหกของโลก สี่องศาเซลเซียสที่วัดที่ตะลืออีสานที่โกสุมพิสัย
การที่
เลยมาลองปลูกดูครับปรากฏว่าได้ผลดี
ค่ะ
ค่ะ
ผมบินซื้อพันธุ์แท้มาจากอาบูดาบีด้วยตัวเองนะครับ
อืม
แล้วก็มาเริ่มปลูก
อืม
ตอนนี้ ประสบความสำเร็จ ตอนนี้ก็กำลัง มีคนมาดูงานเยอะแล้วผมก็เลยมีกำลังใจว่าพี่น้องอยากจะทำ ธุรกิจแบบนี้ที่ ไปปลูกของที่มีราคาแพงเช่น แตง แตงโมแตง ญี่ปุ่นนะครับแตงแบบเมลอนญี่ปุ่นเนี่ยก็ราคาแพงแต่ว่าพี่น้องไม่รู้จะหาพันธุ์ที่ไหนนะครับอันนี้ก็คือ
ค่ะ
เราต้องมีการส่งเสริม แต่ สุดท้ายก็คือ พี่น้อง เอาเราต้องเอา ห้าจี มาช่วยการเกษตรลดต้นทุนครับ ผมอยู่ทางด้านโทรคมนาคมมาก่อนผมรู้วิธีการ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะนำเทคโนโลยีทางด้าน
ค่ะ
ไอทีทางด้าน ไซเบอร์นะครับมาช่วยในการ พัฒนาการเกษตรอย่างทันสมัยได้ครับ
ค่ะเอาละค่ะ เอาละค่ะดรศรีเมืองหมดเวลาในช่วงรอบแรกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันในช่วงต่อไปนะคะ
ระบบตอนนี้ต้องใช้ระบบดิจิตอลในการ control หลายอย่างครับ ที่เราจะต้องทำแต่ว่าเวลามีน้อยไม่เป็นไรครับเอาไว้
ค่ะ
เมื่อเป็นแล้วจะรู้ว่าผมทำได้ยังไงครับเพราะผมทำมา
ได้
ค่ะ
แล้วประสบความสำเร็จด้วยตัวเองครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ในรอบนี้นะคะ ไปต่อกันเลย
อ่ะไปต่อกันที่หมายเลขสองนะคะคุณคมคายอุดรพิมพ์ค่ะคุณคมคายคะจะมีวิธี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
การมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องชาวมหาสารคามยังไงบ้างคะสองนาทีค่ะ
ขอบคุณกับคำถามนะคะ ก็เมืองมหาสารคามเนี่ยนะคะโดยทั่วไปแล้วเป็นพื้นที่เกษตรเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ
พื้นที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเมืองมหาสารคามอยู่ในเขตชลประทานและ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่นอกเขตชลประทานค่ะดิฉันเองก็คิดมาตลอดนะคะว่าเราจะทำยังไงเราจะหาน้ำให้เกษตรกรได้เพราะมหาสารคามเป็นเมืองเกษตรกรเราปลูกทั้งไร่
ค่ะ
ทำทั้งไร่อ้อยทั้งไร่มันแล้วก็พืชผลในระยะสั้นนะคะรวมทั้งข้าวด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะช่วยพี่น้องประชาชนได้ก็คือการหาน้ำและมหาสารคามเป็นความโชคดีค่ะที่เรามีน้ำใต้ดินที่เยอะแล้วก็เป็นน้ำที่มีคุณภาพเราจึงทำโครงการสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์โดยที่เราเจาะน้ำบาดาลเอาน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ทำให้พี่น้องเนี่ยได้ทำพืชผลทางการเกษตรนะคะ
ค่ะ
เราพบว่า พอเราทำโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็พี่น้องเขาคิดได้เองว่าเขาจะปลูกอะไร
ค่ะ
และในขณะเดียวกันที่เราส่งเสริมหาน้ำให้เขาแล้วในพื้นที่เขตชลประทาน
ค่ะ
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะพอหาน้ำให้เขาแล้วเขาก็จะปลูกไม่ว่าจะเป็นแคนตาลูปไม่ว่าจะปลูกหมากแข้งหรือว่าปลูกมะเขือพวงแล้วก็ปลูกพืชผลทางการเกษตรต่างๆเราหาตลาดรองรับค่ะและก็ปัจจุบันนี้ที่ตลาดไทยอ่ะนะคะมารับซื้อถึงที่เลยแล้วก็
ค่ะ
อืม
มีขบวนรถนะคะมีการขนส่งขนถ่ายสินค้าทางการเกษตรไว้เป็นจุด
อืมค่ะ ค่ะ
รวมทั้งทำในเรื่องของสหกรณ์การเกษตรนะคะรวมซื้อในผลผลิตแล้วก็ส่งตลาดไทยนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะแก้ปัญหาเรื่องปากท้องก็คือการหาน้ำและ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ปัจจุบัน เราทำในเรื่องของเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาโดยใช้พลังงานสะอาดพลังงานแสงอาทิตย์นะคะสูบน้ำขึ้นมานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่งเสริม
ค่ะ
ค่ะให้ชาวบ้านปลูกพืชและก็หาตลาดให้ค่ะ
ค่ะ
รวม
ค่ะเอาละ
ค่ะ
ทั้งการรวมกลุ่ม
ค่ะในรอบแรกหมดเวลาเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในรอบต่อไปนะคะคุณ
เกษตรกรนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
คมคายไปกันที่หมายเลขสุดท้ายนะคะหมายเลขหนึ่งค่ะคุณทองหล่อพลโคตรค่ะ
เชิญค่ะ
คำถามเดียวกันค่ะทำไมชาวจังหวัดมหาสารคามจะแก้ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องให้กับประชาชนในพื้นที่ของท่านได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ คือถ้าพูดถึงเรื่องปากท้องนะครับ ต้องต้องดูกันว่ามันต้องดูหลายมิติหลายองค์ประกอบนะครับต้องต้องต้องเข้าใจซะก่อนว่ามหาสารคามนั้นเนี่ย
ค่ะ
มีประชาชนที่มีกลุ่มหลากหลายนะครับหลายสาขาอาชีพ แต่ว่าในแต่ละสาขาอาชีพเนี่ยมันก็สะท้อนออกซึ่งอัตลักษณ์ของความเป็นมหาสารคาม
ค่ะ
อัตลักษณ์ในเรื่องว่าด้วยหลักของอาชีพมหาสารคามเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีอยู่สี่แท่งด้วยกัน
ค่ะ
แท่งที่หนึ่งก็คือมาจากว่าด้วยเมืองการศึกษาหรือเมืองตักกศิลา ประการที่สองเนี่ยสารคามเนี่ยถือว่าเป็นเมืองการเกษตร ประการที่สามเมืองมหาสารคามเนี่ยถือว่าเป็นเมืองด้านการปศุสัตว์ ประการที่สี่ในฐานะเมืองสารคามเนี่ยเป็นพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมนั่นคือมีอารยธรรมที่สวยงาม
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่จะ ส่งสัญญาณกระตุ้นสภาวะเศรษฐกิจให้ประชาชนเนี่ยมีอยู่มีกินเนี่ยมันก็จะต้องมีการพัฒนาในทุกๆด้านเนี่ยเป็นคู่ขนานไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเราก็จะต้องพัฒนาการศึกษาเนี่ยต่อยอดให้มีความเข้มแข็งและก็มีความโดดเด่นขึ้นมามากกว่าที่เป็นอยู่
ค่ะ ค่ะ
ประการที่สองในเรื่องการเกษตรแน่นอนครับการเกษตรก็จะต้องมีพืชที่หลากหลายเราก็จะไม่เน้นในเรื่องอาชีพการเกษตรเนี่ยพืชชนิดใดชนิดหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
พี่น้องประชาชนชาวเกษตรเนี่ยก็มีความถนัดกันไปคนละด้านและแต่ละพื้นที่สารคามเนี่ยไม่ใช่ว่าอำเภอนี้ปลูกพืชชนิดนี้ได้ดีแล้วอำเภอ
อืม ค่ะ
อื่นๆจะปลูกได้ดีเช่นกันดังนั้นเราเราก็จะต้องมีการจับแอเรียที่เหมาะสมแต่ละพื้นที่ว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ควรจะปลูกพืชประเภทใดนะครับ
เอาละค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยในด้านการปศุสัตว์เนี่ยผมคิดว่ามหาสารคามมีความเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า
อ่า ค่ะ
ค่ะ
มีพื้นที่ที่ว่างสำหรับทำแปลงหญ้าในการเลี้ยงวัวก็ดีเลี้ยงควายก็ดีเลี้ยงแกะก็ดีซึ่งอาชีพเหล่า
ค่ะ
ค่ะ
นี้จะได้รับการส่งเสริมและฟื้นฟูขึ้นมานะครับรวม
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในการที่เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวซึ่งมันจะก่อให้เกิดรายได้กับประชาชนซึ่งประกอบอาชีพต่างๆครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
คุณทองหล่อค่ะ อันนี้เป็นเพียงรอบแรกนะคะ ส่วนคุณผู้ชมตามติดกับเรานะคะกำลังเข้มข้นเลยนะคะ เรื่องของการแสดงมุมมองวิสัยทัศน์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวตามต่อกันได้ผ่านทางออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ต้องส่งกลับไปที่สถานีฝั่งของเนชั่นข่าวเที่ยงนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาจิคอลลาเจนจากอามาโดนะคะ ขอบพระคุณซื่อสัตย์เพื่อชาติด้วยค่ะ ช่วงนี้ส่งต่อกลับไปที่คุณกิติดิษฐ์ค่ะ
ขอบคุณครับและนี่ก็คือช่วงพิเศษนะครับเลือกตั้งอบจคืนอำนาจท้องถิ่นนะครับยี่สิบหกจังหวัดทั่วประเทศไทยวันนี้มหาสารคามไปแล้วอีกยี่สิบห้าจังหวัดที่เหลือจะเป็นที่ไหนบ้างวันพรุ่งนี้มาเกาะติดกันต่อนะครับส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเนชั่นทันข่าวเที่ยงแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ